What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians or choose to be an accountant because it's safe in a business.
ด้า CR-V รถคันนี้ทำไม เสียงเครื่องค่อนข้างจะลำวง เครื่องเดินไม่เต็มสูบ ก็ รถใช้แก๊สก็เรื่องปกติต้องตั้งวาล์วบ่อยๆนะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ได้ต้อนรับรถ CR-V คันนี้นะครับ ซึ่งก็เรียกว่าภาษาช่างก็เรียกว่าเครื่องลำวง มีเกียร์ลำวงแล้วเครื่องลำวง ความหมายเครื่องลำวงก็คือเครื่องเดินไม่เต็มสูบ
อ๋อ
นะฮะ แล้วรถคันนี้มีอาการเป็นอย่างไรเราจะให้เจ้าของรถเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าที่มาใหญ่ยนต์เพื่อแก้อะไรนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
เอ่อชื่อนพดลครับ
อืม
อ่ามาจากกรุงเทพครับอ่า
มา รถคันนี้เป็นอะไรฮะ
คือเกียร์มันวืด
อืม
เวลาออกตัวแล้วก็มีกระตุกบ้างแต่วิ่งทางไกลไม่เป็นแต่ว่าหยุดรถแล้วออกตัวนี่เป็น
อืม อ๋อ ตอนเครื่องเย็น
นะ
เราเข้าเกียร์นี่ เกียร์ทำงานเลยหรือเปล่า
ทำงานเลยครับ
ทำงานเลย
แต่พอวิ่งไปสักพักอ่า
มันวืด
เมื่อใช่พอเราหยุดรถอีกทีอ่ะมันติดไฟแดงมันเกียร์ร้อนแล้วมัน วืด
วืดเลย
ใช่
แล้วปรึกษาช่างช่างเขาว่าไงครับ
ปรึกษาช่างเคยไป เขาบอกว่าแนะนำให้น่าจะเปลี่ยนเครื่องเลยไอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์ไม่ใช่เปลี่ยนเครื่องเอาเครื่องเปลี่ยนไปแล้ว อ่า ก็ ราวๆประมาณสองหมื่นแปดอะไรเงี้ย ก็ผมว่าว่ายังพอดีงบยังน้อยก็เลยยังยังไม่เปลี่ยน
ช่วงโควิดนะเนาะ
ใช่
อ้าวเดี๋ยวเราจะตรวจสอบให้ เพราะที่จริงแล้ว
ครับ
เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบ
อ่า
เขาต้องแก้ที่เครื่องก่อนอันดับแรก
อ่าอ่าอ่า
นะครับ ถ้าเครื่องเดินไม่เต็มสูบมันไม่มีแรงไง
อ่าอา
ไม่มีแรงฉุด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องเช็คเครื่องก่อนนะ
ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตรวจสอบน้ำมันเกียร์ต่างๆให้
ครับ
เพราะว่าการวืดเนี่ยเจ้าของรถต้องทำใจนะบอกก่อน ถามว่าทำแล้วดีขึ้นไหมดีขึ้น แต่มันจะไปเมื่อไหร่ เราก็เดาไม่ถูก
อ่า ใช่ใช่
เพราะมันวืดไปแล้ว
ครับ
ถ้าไม่วืด อันนั้นเราฟันธงได้เลย
อ๋อมันกระตุกอย่างเดียวไม่เป็นไรฮะอ่าแต่วืด
นะ อ่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน ว่าหลังจากเราทำแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วอาการมันดีขึ้นหรือมันแย่กว่าเก่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะตรวจสอบไว้ก่อนอตรวจสอบน้ำมันเกียร์ดูก่อน แล้วก็ เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบว่าต้องเช็คเครื่องให้เต็มสูบ
ผมเติมเติมไอ้ไอ้ตัวตัวสารอะไรที่เขาเรียกโคโซนายอะไรเนี่ย
อย่าไปเอ่ยชื่อเขา เติมไปแล้วดีไหมล่ะ
ก็ตอนแรกมันก็เหมือนกับจะดี แต่มันก็ไม่หายใช่
ไม่หาย ใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวมาลองของใหญ่ยนต์ดู
เออ
นะฮะ คือเราเติมอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ผลเราก็เล่าสู่กันฟังแต่อย่าไปเอ่ยชื่อเขา
เออแล้วดูคลิปเออดูคลิปแล้วก็โอ้น่าจะได้ผลแต่มันก็หรือของผมมันหนักหรือเปล่าไปแล้ว
เอ่ยชื่อไม่ได้ ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรู้เดี๋ยวลองดูจะรู้อ้าวเดี๋ยวจัดการเลยคันนี้
ครับตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่บนรถ Honda CR-V นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของรถนะครับ ได้ เล่าถึงอาการนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ เล่าถึงอาการรถเนี่ยก่อนที่จะเดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ว่ารถเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ ครับผม
ครับผม
ครับ อาการเป็นไงบ้างครับพี่ก่อนที่จะเดินทางมา
ก็ ก็ตอนที่ใช้อยู่ที่กรุงเทพอ่ะ
ครับ
มันอาการแบบ ติดไฟแดงออกตัวเนี่ยวืดเกียร์วืดเกียร์ดีเข้าเกียร์ดีแล้วมันจะวืดเหยียบไปแต่รถไม่ไป
ครับ
อ่าแล้วก็มีกระตุกบ้างเล็กน้อย
อืม
แล้วก็เราแก้ปัญหาคือต้องดับเครื่องแล้วก็เลิกสตาร์ทใหม่ก็ไปได้ต่อ
อันนี้เป็นเทคนิคนะฮะ
ใช่เป็นเทคนิคคือคือต้องต้องใช้แบบนี้ตลอดแล้วอยู่กรุงเทพอ่ะรถมันติดตลอด
ครับ คือเอาง่ายๆว่าขับ ขับรถนี่นอกจากต้องประเมินราคาอ่าเส้นทางแล้วนะครับ ว่ารถจะติดประมาณไหนต้อง ประเมินเวลาในเรื่องของไฟแดงด้วยเพราะเราต้อง
อ่า
reset รถเราด้วย
ใช่ใช่เลย
นะครับอาการนี้เป็นมานานแค่ไหน
ประมาณสองเดือนได้แล้วครับ
ทรมานนะฮะ
โอ้สุดยอดอะ <laughs> อึดอัดอะ
ช่วงสองเดือนนี้ทำอะไรเกี่ยวกับรถมาบ้าง
ก็ ไปไปหาช่างก่อน
อ่า
ช่างที่เปลี่ยนเครื่องเขาบอกว่าเครื่องมีปัญหาแล้วไอ้ยเกียร์เกียร์ระบบ
อ่า
เกียร์คงน่าจะพังแล้วล่ะ
ครับ
ก็ แนะนำให้เปลี่ยนเกียร์แล้วก็หาข้อมูลว่าเกียร์เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยประมาณเกือบสามหมื่นอะ
ครับ
ผมก็เออก็ไว้ก่อนยังไม่มีงบ
อ่า
แล้วเราก็หาคลิปดูจาก YouTube ว่าซ่อมเกียร์ยังไงอะไรยังไงเนี่ย
ครับหาวิธีแก้ไขไป
เออแก้ไขเบื้องต้นคือมันเจอคลิปหนึ่งก็ใช้สารเคลือบเกียร์เคลือบอะไรเนี่ยยี่ห้อหนึ่ง
อ่า
แล้วก็มาเติม
ไปลองด้วย
ไปลองด้วยซื้อซื้อมาลองด้วย
ไปเอามาลองด้วยอ่ะ มันเป็นยังไงมันดีไหม
ก็ตอนแรกเติมไปเหมือนจะดีขึ้น
เหมือนใจดี
เหมือนจะดีอ่ามันเป็นห่างไม่ไม่ถี่เหมือนเดิม
ไม่ดีอ่า
มันห่างขึ้น
มันหายขึ้น
แต่ไม่หาย
แต่ไม่หาย
ใช่
ไม่นานก็กลับมาเป็นอีก
ใช่ไม่นาน ทีนี้ก็เราก็หาคลิปอีกแล้วว่าพอมาเจอคลิปอาจารย์นี่แหละ
อ่า
เจอการการเล่าการบอกการความแนวความคิดแกผมชอบ แล้วว่าเออ คนที่เป็นเจ้าของรถอะไปที่อู่อะ อู่บางอู่อะ อาจจะจ้องจะฟันอย่างเดียวแต่เนี่ยคือซ่อมซ่อมเพราะเจ้าของรถแต่ละคนก็เงินไม่มีเงินถุงเงินถังไงเขาก็อยากใช้รถแล้วก็ช่วงนี้ด้วยโควิดอะ
อ่า ใช่ครับ
ก็ก็ก็เนี่ยเลยถูกใจเลยเลยเลยหาคลิปดูเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตัดสินใจว่า
ครับ
search ดูว่าอยู่นครสวรรค์ตรงนี้ ผมมาบ้านแม่ยายมันก็ไม่ไกล
ครับ
ก็เลยตัดสินใจมา
ตัดสินใจมาเลย
ครับ
นะครับมานอนตาคี
ครับ
เอารถมานอนตาคีหนึ่งคืน
ครับครับครับประมาณ
นะครับแต่ตัวเองหนีไปกลับไปนอนที่บ้าน
ครับ
<laughs> นะครับ
<laughs> นี่
หลังจากที่รถมีอาการขนาดนี้แล้วศึกษาจาก YouTube แล้วมั่นใจไหมครับว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งจะทำให้รถดีขึ้น
คือในใจผมคิดว่าอาจารย์ทำได้แน่
ครับ
อ่ะก็
คือคาดหวังไว้เลย
คาดหวังมาเลย
คาดหวังไว้เลย เหมือนที่เรื่องสุดท้ายหรือเปล่า ก่อนจะไปยกเกียร์
<laughs> ใช่ใช่ที่สุดท้ายแล้วผมคิดอ่ะ คิดที่สุดท้ายแล้วแหละ
นะครับ เพราะว่ายกเกียร์ที่สามหมื่นแน่นะฮะ หลังจากที่เช็คราคามานะครับ หน้าที่ของยายนนะครับ รถทุกคันคืองานของพวกเรา นะครับ มาถึงที่นี่เราต้องตรวจสอบแล้วก็แก้ไขรถให้เจ้าของรถนำกับ รถนำกลับไปใช้ให้ได้นะครับ มีปัญหาเราคุยกับเจ้าของรถตลอด นะครับ รถคันนี้นะครับ ตอนนี้ทดสอบการขับขี่ ตอนนี้การขับขี่เป็นไงบ้าง
โอ้ไม่เป็นเลยที่ขับมาทดสอบนะครับไม่เป็นไม่เป็นเกียร์วืดเลย
ครับ
อ่า
ไม่เวอร์เลย
ไม่วืดเลย
ไฟดีก็ไม่กระพริบ
อ่าไม่กระพริบด้วยรู้สึก รถวิ่งดีขึ้นด้วย
นะครับ
อ่าน่าจะใช้ได้ยาวๆหวังว่า
น่าจะใช้ได้ยาวๆนะครับ แนะนำนะครับ รถที่ใช้เป็นเกียร์
<laughs>
automatic นะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งนะครับ ต้องดูด้วยว่ารถคุณใช้น้ำมันเครื่องรุ่นไหน ประเภทไหนนะครับ เป็นเกียร์ เอ ที เอฟ หรือเกียร์ ซี วี ที นะครับ เกียร์ เอ ที เอฟ นะครับ มีน้ำมันเกียร์หลายเบอร์มาก นะครับ ซึ่งต้องตรวจสอบให้ดีนะฮะ ใช้เบอร์ให้ถูกนะครับ เกียร์คุณจะได้อยู่คู่กับรถไปนานๆ ใช้งานได้นานๆ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ รถเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ automatic นะครับ ทุก สามหมื่น กิโลนะครับ ทุก สามหมื่น แต่ไม่เกิน สี่หมื่น นะฮะ อันนี้ผมฝากไว้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นข้อมูลนะครับ จากอาจารย์ใหญ่นะครับ แล้วก็จากอาจารย์ช่างจากชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับ จากเจ้าของนะครับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่องนะครับ ซึ่งมีข้อมูลให้นะครับ อาจารย์ใหญ่ก็เลยนำมา mix นะครับ ว่าถ้ารถคุณอยากใช้งาน นะครับ ให้เกียร์เนี่ยระบบเกียร์เนี่ยยาวนานมาก การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ และการตรวจสอบก็ถือเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่ใช้รถเกียร์ automatic นะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ทุก สามหมื่น แต่ไม่เกิน สี่หมื่น กิโลอ่าครับผมย้อนกลับมา CR-V คันนี้นะครับ สองเดือนที่ทรมานกับการขับขี่ กับตอนนี้เป็นไงครับ แตกต่างเยอะไหมความรู้สึก
คือความรู้สึกโล่งอ่ะน่าจะเข้าใจได้นะว่าโล่งเป็นยังไง <laughs> คือไม่ต้องอึดอัดแต่ว่าตอน
ไม่ต้องเลยอ่ะ
ตอนใช้ชีวิตในกรุงเทพอ่ะเพราะรถมันติดอยู่แล้ว
อ่า ครับ
เนี่ยคือสบายใจแล้วล่ะ
อ่าครับผมฝากถึงสมาชิกนะที่ขับ CR-V แล้วเจออาการแบบเดียวกัน
ก็ก็แวะมาหาได้นะครับใหญ่ จูใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
ที่ตาคลีนครสวรรค์นี่แน่นอนนะครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมเข้าไปใน
ฮะกด
YouTube
ได้ YouTube
นะครับ หรือว่า
search
search ใน Google ก็ได้
ได้เจอเจอ
นะครับก็จะเจอนะครับ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
นะครับ โทรมาปรึกษานะครับ พวกเรามีทีมที่แก้ปัญหาทางโทรศัพท์ด้วยนะ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งแก้ปัญหาทางโทรศัพท์ได้นะครับ ซึ่งเราจะบอกให้เจ้าของรถนะครับ มีวิธีการแก้ไขต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าท่านไม่สามารถที่จะแก้ไขตรงนั้นได้ก็สามารถนำรถเข้ามาที่สใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ทั้งที่อำเภอตาคี แล้วก็ที่จังหวัดระยองนะครับ ก็คือใหญ่ยนต์จูนนิ่งภาคตะวันออกนะครับ ตรงข้ามกับบุญถาวรนะครับ ที่ระยองก็ฝากไว้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ก็ไปที่ ไลน์ แอดนะครับของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องส่ง Honda CR-V กลับบ้านแล้วนะครับ หรือว่าจะนอนตะกี้คืนนึง
ไม่ไม่แล้วครับ
นะครับ ก็ยิ้มยิ้มกลับบ้านนะครับตามสโลแกนนะครับ
ครับ
ก็ ตอนนี้มีด่านโควิดด้วยนะครับ
ขออนุญาตครับ
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับ
สามสิบหกจุดสี่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็มีด่านโควิดนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าปรึกษาในเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ระบบต่างๆ ก็สามารถโทรปรึกษาที่สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับ วันนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วนะฮะยิ้มยิ้มกลับบ้านนะครับ ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Like a Hellcat.